สวยพี่สวย เบล บุษยา เซ็กซี่ติดท็อปฟอร์ม หุ่นฟาดอกตูม เคยถูกจับตามองเป็นประเด็นร้อนแรงสำหรับเบล บุษยา ตั้งภากรณ์ลูกสาว พตทบรรยิน ตั้งภากรณ์ อดีต รมช.พาณิชย์ และอดีต สสนครสวรรค์ หลายสมัย ซึ่งสาวเบล เคยโพสต์เรื่องร้อนฉ่าฟาดฟันกับนักแสดงสาวดิว อริสราถึงขั้นเรื่องนี้ขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียว แต่วันนี้เราจะพาไปส่องความแซ่บของสาวเบล ที่ล่าสุด อินสตาแกรมของเธอ ล้วนแต่เต็มไปด้วยภาพความเซ็กซี่ในชุดบิกินี่ของเธอ อวดหุ่นแซ่บอกตูม จนแฟนๆตามไลค์ไม่ทัน ยกให้เป็นท็อปฟอร์มเจ้าแม่เซ็กซี่กันเลยทีเดียว